สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอพรทิพย์เคลื่อนไหวล่าสุดบอกนี่แหละคือคำตอบคดีแตงโมล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าวันนี้กลับมาจันทบุรีอีกครั้งเพื่อกราบหลวงปู่ประเวศวัดป่าคลองมะลิอำเภอมะขามจันทบุรีสืบเนื่องจากทริปตามหาทุเรียนแล้วคุยเรื่องคดีแตงโมกับแก๊งพี่บรรจงประธานชมรมเจ็ตสกีที่ฉะเชิงเทราเจ้าของบ่อกุ้งวันนี้มากราบสนทนาธรรมด้วยเพราะมีปุจฉาว่างานที่กำลังทำมีอะไรไม่ถูกต้องในทางธรรมไหมยังไม่ทันเอ่ยปากถามหลวงปู่ก็เมตตาคุยด้วยยาวมากสรุปสาระสำคัญที่นำมาฝากคือคนจะเป็นสุขได้ให้ยึดทางลำบากเป็นทางเดินศีลธรรมทำให้โลกน่าอยู่ทำให้คนน่านับถือหากศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศไม่มีใครใหญ่เกินกรรมอันนี้คือคำตอบคดีแตงโมธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมขอนำธรรมะมาส่งต่อเก็บเศษแก้วแตกออกจากทางเดินต่อไปตามหน้าที่ที่ต้องทำแม้ไม่มีใครอยากทำขอบคุณพี่บรรจงที่ขับรถพาไปกราบหลวงปู่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ